โปรไบโอติกก็จะมีองค์ประกอบประกอบด้วยสารนิวคลีโอไทด์ซึ่งเป็นการสารที่สกัดจากโปรไบโอติก ซึ่งสารสกัดที่เรียกว่าโปรนิวคลีโอไทด์เนี่ยมีคุณสมบัติในเชิงการรักษา แต่คุณสมบัติเด่นๆก็คือช่วยในการ ขับสารพิษครับลดการอักเสบได้อย่างรวดเร็ว สร้างภูมิได้อย่างรวดเร็วครับและกระตุ้นการเผาผลาญ นี่คำว่ากระตุ้นการเผาผลาญจะให้เกิดพลังงาน นะครับมีการปรับฮอร์โมน นะครับการสร้างสมดุลของภูมิพวกนี้ก็จะได้เกิดผลลัพธ์ และที่อีกอันหนึ่งที่เราเราค่อนข้างภูมิภาคภูมิใจมากก็คือ ความสามารถในการยับยั้ง ไวรัสโดยเฉพาะโคโรนาไวรัสเนี่ย ยับยั้งคือยับยั้งไม่ให้มันเข้าเซลล์ยับยั้งไม่ให้มันเพิ่มจำนวน และขณะเดียวกัน ก็สร้างภูมิ เพื่อจัดการไวรัสตัวนี้ด้วยเพราะไวรัสไม่สามารถมีรูปแบบอื่นในการจัดการฆ่ามันได้มันต้องใช้ภูมิใช้การไม่ให้มันเพิ่มจำนวนเท่านั้นจึงจะจัดการได้ซึ่งคุณสมบัติของสาร นิวคลีโอไทด์ที่ผลิตจาก โปรไบโอติกที่เรียกโปรไบโอติกเนี่ยมีคุณสมบัติค่อนข้างเด่นมากเราทำทั้งวิจัยเราทำทั้งการใช้กับผู้ป่วยจริงในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวหลังจากรอบสองสามปีที่ผ่านมา ดังนั้น โดยคุณสมบัติตัวนี้มันไม่ใช่แค่เป็นการเสริมอาหารอย่างเดียวคุณสมบัติในเชิงการรักษาค่อนข้างเด่นชัดแม้ว่าจะใช้ร่วมกับตัวอื่นเพื่อเพิ่มเรื่องโดยเฉพาะก็สามารถทำได้ครับ ผู้ป่วยที่มีเกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญเช่นเรื่องภูมิ ภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนมะเร็งเกี่ยวกับระบบภูมิตรงนี้เราจัดการได้ทัน ครับ เกี่ยวกับฮอร์โมนเช่นพวก ปวดท้องเวลามีรอบเดือน หรือว่าเมนมาไม่อยู่ ครับหรือเป็นโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็ว ต่อมลูกต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากมีปัญหาผู้หญิงที่พออายุมากก็อย่างเช่นพวกใบหมดประจำเดือนซึ่งซึ่ง ฮอร์โมนมา ลดต่ำในในเวลาอย่างรวดเร็วเนี่ยคือกลุ่มฮอร์โมน สารพิษเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวแห้งผิวเหี่ยว นะครับไม่มีเรี่ยวมีแรงในสุดก็ภูมิต่ำเห็นว่าความสามารถมันหลากหลายมากจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปทำอะไรเลย ทำแค่ให้กระตุ้นขับพิษออกมากระตุ้นให้เซลล์กลับมาทำงานตามปกติ ซึ่งอาจเป็นกลไกธรรมชาตินั้นสิ่งธรรมชาติเหล่านี้มันก็จะเอื้อ เอื้อกับอะไรนะ ไม่ไม่ขัดแย้งต่อการรักษารูปแบบใดๆสามารถใช้ร่วมกับ รูปแบบการรักษารูปแบบอื่นๆหรือโรคที่ไม่ไม่มากที่เป็นไม่มากนะใช้ตัวอื่นก็ได้เรามีกลุ่มกลุ่มคนป่วยมะเร็งเนี่ยที่ที่หมดเรียกหมดหนทางแล้วมาหาเราก็ค่อนข้างเยอะ โรคภูมินี่สบายๆโรคฮอร์โมนก็ถือว่าสบายๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ที่เราทำอยู่ คือในแง่ของการวิจัยเราวิจัยมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคำว่าวิจัยวิจัยในห้องแลบก่อนวิจัยในในระดับเซลล์ก่อนก่อนที่นำมาใช้จริง ซึ่งเราเห็นผลแต่ว่าในแง่การวิจัยมันก็ดีดีอยู่แล้วแต่พอใช้กับผู้ป่วยจริงมันกลับผลปรากฏกับดีกว่าซึ่งตรงข้ามกับไอ้รูปแบบการวิจัยทั่วไปแบบใช้ในห้องแลบได้ดีดีพอมาใช้จริงอาจจะไม่ได้ดีเมื่อเราตรงข้ามผลวิจัยในห้องแลบ ได้ระดับดีดีแต่ว่าพอมาใช้จริงมันกลับมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะมันเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเซลล์เป็นอะไรที่ผลิตจากเซลล์แต่เป็นเซลล์จากสิ่งมีชีวิตที่เรียกเป็นโปรไบโอติกนะครับ คราวนี้เวลาที่ผู้ป่วยนั้นเข้ามาเราจะมีเงื่อนไขบอกว่าถ้ามีผลตรวจเลือดมาผลตรวจจากแพทย์มาจะดีมากเพราะว่าเราจะเห็นและเห็นความแตกต่างว่าใช้เป็นระยะเวลาไปเท่าไหร่แล้วมันจะดีขึ้นดีขึ้นยังไงดูที่ผลเลือดดูที่อาการป่วยนะครับเพราะฉะนั้น นั้นรูปแบบของเราก็คือต้องถ้ามีแพทย์ติดตามให้เราก็จะดี คือขอให้รู้ว่าโรคเหล่านี้เกิดจากระบบเผาผลาญอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราทำได้แต่ไม่ใช่เกิดถ้าไม่ใช่เกิดจากระบบเผาผลาญเช่นเอ็นอักเสบหรือการกดทับของเส้นประสาทการกดทับของเส้นเลือดเช่นบริเวณลำคอเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วมันกดทับเส้นประสาทกดทับเส้นเลือดแล้วมีการมึนหัวมีการสั่งการไปต่างๆให้ทำงานอย่างนี้เราทำไม่ได้แต่ถ้าระบบเลือดมีปัญหาระบบเผาผลาญเนี่ยอันนี้คือโรคโรคที่เรา จัดการได้ นั้นในวงการแพทย์ตอนนี้มีมีคุณหมอหลายที่นะครับที่นำไปใช้อยู่ให้กับผู้ป่วย แล้วหลักๆมีส่วนหนึ่งที่มาที่ผู้คนนำผู้ป่วยต่างประเทศเข้ามารักษา คือเขา รูปแบบอย่างนี้ในต่างประเทศโดยเฉพาะในตะวันออกกลางไม่มี ก็เป็นที่ทราบกันว่าในตะวันออกกลางเนี่ย ผู้ป่วยจำนวนมากมักมารักษาที่เมืองไทยแล้วก็มีคนจำนวนหนึ่งเริ่มรู้จักเราก็ไปให้ผู้ป่วยนะครับผ่านล่ามบ้างผ่านหมอบ้างอันนี้อันนี้ก็มีเยอะพอสมควรซึ่งซึ่งเราก็ภูมิใจนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้เอาไปตรงนั้นเพราะว่าอันนี้เป็นการเป็นการรักษาเราไม่ได้ไปทำเพื่อโฆษณา คนที่เห็นดีเขาก็บอกต่อบอกต่อ นะครับ คือถามว่าผล ผลข้างเคียงจากการรักษาตรงนี้มีไหม ผลในเชิงเกิดให้เกิดความน่ารำคาญมากกว่าเพราะว่าเวลาที่กระบวนการรักษาเวลากระบวนการเยียวยาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือการขับพิษ พิษต่างๆไม่ว่าจะเกิดจากการเผาผลาญเกิดจากการปฏิกิริยาของเคมีในอาหาร เกิดจากอีกหลายๆอย่างเกิดพวกอนุมูลอิสระพวกพิษต่างๆที่เกิดขึ้นอันนี้ล้วนแต่ไม่ดีทั้งนั้นล้วนแต่จะสร้างปัญหาในร่างกาย พอเริ่มรักษาเนี่ยกระบวนการขับพิษมันจะเริ่มแสดงอาการด้วยการ สารพิษหรือของเสียหรืออนุมูลอิสระที่สะสมมีต่างๆเริ่มถูกขับเข้ามาตามกระแสเลือดเพื่อจะส่งไปกำจัด เมื่อถูกขับไปสู่กระแสเลือดแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มง่ายที่สุดที่เห็นชัดเจนคือจะเกิดอาการคันหรือบางคนหนักหน่อยเกิดอาการผื่น หรือมึนหัวหรือพวกเคมีที่เคยใช้เคมีบำบัดมามากๆเนี่ยอาจจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่อนข้างมากทีเดียวพวกที่เคยใช้สเตียรอยด์มายิ่งจะคันค่อนข้างมาก ถามว่ามัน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 ดีไหมมันดีที่เห็นชัดว่ามันนั้นนั่นคือการตอบสนอง แต่ผู้ป่วยอาจจะเกิดการรำคาญบ้าง ซึ่งซึ่งมันต้องผ่านกระโดดข้ามกำแพงนี้ให้ได้เพราะว่าเหตุของการเจ็บป่วยอันหนึ่งก็คือเราสะสมสารพิษสะสมอนุมูลอิสระที่ส่งก่อให้เกิดปัญหาในร่างกายดังนั้นถ้าจะต้องรักษาก็ต้องเอาออกแต่กระบวนการและกระบวนการของผลิตภัณฑ์ประเภทนี้มันมีกระบวนการของมันอยู่แล้วคือมีสารที่ขับ พวกอนุมูลอิสระสารพิษพวกนี้ออกอยู่แล้ว ดังนั้นพอเริ่มกินประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์อาจจะเริ่มออกอาการต่างๆบางคนโอ้ตอนแรกดีมากกินสดชื่นมากพอกินไปสักสองอาทิตย์เฮ้ยเริ่มคันเริ่มมึนหัวบอกเอ๊ะทำไมมันอย่างนี้ซึ่งเราจะต้องตกลงกันก่อนว่าอาจจะมี สิ่งต่างๆเหล่านี้นะแต่เป็นชั่วคราวไม่ต้องตกใจถ้าเกิดก็แสดงว่านี่แหละดีกำลัง กำลังเริ่มการกระบวนการรักษากระบวนการบำบัด ขึ้นนะครับขอให้ขอให้ทนไปนิดหนึ่งแต่มันก็มีรูปแบบทางแก้เราก็ใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์กลุ่มเอนไซม์เอนไซม์ก็จะมาช่วยย่อยพวกสารพิษนี้ให้เร็วขึ้นเพราะบางคนบอกกินแล้วปวดหัวจี๊ดเลยอย่างเงี้ยเอาเลยกินไปเลยวันสองวันหรือแบบไม่กี่นาทีก็หายไปหมดนะฮะ มันก็จะเร็วขึ้น ซึ่งซึ่งมันก็จะมีต้องใช้สองตัวช่วยนะครับ คราวนี้ถามว่า อ่า มันจะเป็นยาวนานไหม ไม่แน่เลยแต่ละคนมีสารพิษสะสมไม่เท่ากันบางคนประเภทที่เครียดบางคนที่พักผ่อนน้อยบางคนพวกกินกินอาหารปิ้งย่างไหมกินเนี่ยเติมเข้าไปทุกวัน นะพวกนี้มันอาจจะรักษายากกว่าใช้เวลานานกว่าหรือคนอายุมากอย่างเงี้ยคนอายุมากกระบวนการทำงานในเซลล์ค่อนข้างช้าละจะจะจะตอบสนองไม่เร็วเหมือนเด็กอายุน้อย ยิ่งเด็กอายุน้อยเท่าไหร่ยิ่งเร็วเท่านั้นนะยกตัวอย่างที่พูดถึงเรื่อง เด็กที่เป็นโควิดบางทีกินยาตอนเช้าตอนเย็นก็หายละที่วันหนึ่งหรือสองวันแต่ผู้ใหญ่อายุแปดสิบเก้าสิบอาจจะเป็นมากกว่าสิบวัน คนอายุธรรมดาก็อาจจะสักสามถึงห้าวันอะไรหรือสี่สิบวันอย่างเด็กนะครับซึ่งซึ่งก็แสดงถึงประสิทธิภาพของการทำงานของภูมิของมนุษย์นะครับ ถ้าตอบคำถามตรงนี้ก็ถือว่าเร็วมากมันมี side effect ที่เกิดขึ้นก็มีเท่านี้แต่ทางแก้ของมันก็นอกจากการใช้เอนไซม์แล้วดื่มน้ำเยอะๆไปซาวน่า หรือว่าดื่มน้ำชาร้อนๆให้กินอะไรพวกนี้พวกน้ำน้ำผักผลไม้แต่ไม่ต้องหวานนะ มันจะช่วยทำให้เร็วแล้วก็เติมด้วยซาวน่าซาวน่าพอซาวน่าปุ๊บจะยิ่งซาวซาวน่าที่มีน้ำมันหอมระเหยมันช่วยดึงพวกสารพิษออกมาได้เลย อันนี้คือเป็นเป็นทางลัดที่ทำให้อาการแพ้ต่างๆให้เร็วขึ้นนะครับมีทางออกของมันอย่างนี้ครับ คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่ารูปแบบการรักษาแผนปัจจุบันก็คือ รักษาตามอาการ เช่น เรามีเอายกตัวอย่างเรื่องเบาหวาน เบาหวานก่อนเบาหวานนี่มีสาเหตุมาจาก การขาดอินซูลิน การดื้ออินซูลิน การไม่เผาผลาญ น้ำตาล ครับเป็นเหตุให้น้ำตาลขึ้นสูง รูปแบบการรักษาก็คือพยายามทำน้ำตาลให้มันลด แค่นั้นเอง แต่ผลพวงจากการใช้พวกนี้ มันก็จะมีอาการต่อเนื่องตามมาเหมือนกัน รูปแบบของเรา ถ้าเป็นเบาหวานทำยังไงให้น้ำตาลเข้าเซลล์ พอน้ำตาลเข้าเซลล์ได้ ไอ้นิวคลีโอไทด์มันกระตุ้นการเผาผลาญก็ทำให้น้ำตาลเอาถูกใช้งานน้ำตาลก็ลดแล้วอาการอย่างอื่นก็ดีด้วย นะครับ หรือยกตัวอย่างเรื่องมะเร็ง มะเร็งเนี่ย เกิดจากการกลายพันธุ์ ของเซลล์ เซลล์ที่กลายพันธุ์เพราะว่าเงื่อนไขในการดำรงชีวิตของเซลล์เช่นมีสารพิษเยอะมีความกดดันมีความเครียดทำให้เซลล์มันไม่ถูกกดดันนั้นเซลล์มันเพื่อความอยู่รอดมันก็ต้องกลายพันธุ์ให้มันโดยการที่แบบ ขยายจำนวนมากขึ้นไม่ต้องใช้ออกซิเจนหรือใช้ออกซิเจนน้อยหรือกินอาหารได้ดีขึ้นแต่ไม่ทำงาน เซลล์ปกติก็จะต้องสร้างพลังงานสร้างสารโน่นสารนี่นี่คือเซลล์ปกติ แต่เซลล์ไม่ปกติเซลล์ที่กลายพันธุ์ไปแล้วเพิ่มจำนวนอย่างเดียวกินอาหารเก่งอย่างเดียวไม่ใช้ออกซิเจน เห็นไหมครับ พอลักษณะอย่างนี้การ treat ของรูปแบบปัจจุบันก็คือทำยังไงให้เซลล์มะเร็งมันตายก็ใช้เคมีบำบัดใช้รังสีมาจัดการ ก็คือเหมือนเหมือนไปฆ่าเซลล์มะเร็งแต่มันขณะที่ฆ่าเซลล์มะเร็งเซลล์ดีโดนโดนไปด้วย เซลล์ดีโดนที่ที่เราไม่ต้องการจัดการเซลล์ดีเซลล์ดีมีหน้าที่ในการทำงานมีหน้าที่ในการเผาผลาญ สร้างพลังงานสร้าง ทำให้เกิดปฏิกิริยาทำให้ร่างกายขับเคลื่อนไปได้ จัดการไปด้วย ก็เป็นผลเสียถึงกับบางคน จำนวนไม่น้อยที่ เขาเรียกอะไรนะ เสีย เสียชีวิตเกิดจากวิธีการรักษาไม่ใช่เกิดจากการไม่ใช่เกิดจากอาการเจ็บป่วยนะครับแต่รูปแบบเราเราคือเราใช้วิธีกำจัดสารพิษสร้างภูมิกระตุ้นภูมิสร้างให้เซลล์กลับมาทำงานปกติทำให้โรคต่างๆกลับมาทำงานปกติมันจะค่อยๆฟื้นฟู ซึ่งเราพิสูจน์ได้ในเชิงผลปฏิบัติผลผลจาก ผลจากผู้ป่วยจำนวนมากนะครับเพราะว่าไม่ใช่พูดแล้วมันพูดแล้วมันมีหลักฐานจริงๆว่าเราทำได้จริงๆนะครับแต่ว่าแต่ละคนอาจจะได้ไม่เท่ากันเพราะว่ายิ่งคนคนนี้น้อยอาจจะดีหน่อยแต่คนคนอย่างมะเร็งเนี่ยอาจจะ ถ้าระยะหนึ่งระยะสองค่อนข้างชัดเจนทีเดียวแล้วระยะสามระยะสี่ก็จะมีปัจจัยหรือบางทีเป็นหนักๆวิกฤตช่วยไม่ได้ครับ ถามว่าใช้ร่วมกับทางแพทย์แผนปัจจุบันดีไหมดีในบางโรค คือในเบื้องต้นใช้ร่วมกันไปก็ดีเพราะว่าอย่างเช่นน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็มีปัญหามันเหมือนกัน ทำยังไงเราจะเลี้ยงให้น้ำตาลลดค่อยๆลดน้ำตาลแล้วเอาตัวนี้เสริมเข้าไปให้มันพอดีเลี้ยงกันในสุดก็ต้องหยุด อินซูลินหรือหยุดยาลดน้ำตาลด้วยเพราะยาเหล่านี้ผลข้างเคียงก็เป็นที่ทราบว่าถ้าเริ่มเริ่มต้นในการตรวจอย่างเช่นเบาหวาน วันแรกให้ยามาสองหนึ่งตัวถัดไปไปตรวจมีโรคใหม่ตามอีกยาใหม่มาอีกถัดไปมีโรคใหม่มาอีกสามสี่โรคให้ยาเพิ่มอีกในที่สุดวันหนึ่งก็ยามาเป็นกำกับแล้วก็จบด้วยการไปฟอกไตเพราะยาเหล่านี้ล้วนจะมีผลไตก็แสดงว่ากระบวนการรักษาแบบนี้มันมันมันยังไม่ถูกเราต้องกลับไปสู่กระบวนการเรียนแบบกระบวนการธรรมชาติทำยังไงให้เซลล์ทำงานทำให้เซลล์ในเซลล์นำน้ำตาลกลับไปใช้ประโยชน์ได้อันนี้ต่างหาก ครับอันนี้คือรูปแบบที่เราทำถามว่าเป็นทางร่วมได้ทำทำงานด้วยกันได้ไหมได้แต่ว่าต้องต้องต้อง ต้องท้ายสุดต้องลงด้วยแบบให้เซลล์กลับมาทำงานตามปกติไม่ใช่ไม่ใช่ไปเบียดเบียนไม่ใช่ไปบังคับให้ร่างกายทำงาน โดยที่ว่าวันหนึ่งพอหยุดใช้ยาเซลล์ก็ไปไม่ไหวนะครับมันมันมันจะต้องกลับให้เซลล์กลับมาทำงานนะครับ ผมยกตัวอย่างเคสของ เบาหวานค่อนข้างชัด คือเบาหวานเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่า เหตุมันเกิดจากการที่ร่างกายไม่สามารถนำอินซูลินเข้าเซลล์ได้ด้วยเหตุผลการขาดอินซูลินก็ตามด้วยเหตุผลการดื้ออินซูลินก็ตาม เมื่อมันขาด ขาดรถขนส่งที่จะขนส่งเป็นน้ำตาลเซลล์พอมันส่งส่งไม่ได้น้ำตาลก็ค้างอยู่ในเลือดสูง อ่ะอีกปัจจัยหนึ่งถ้าสมมติว่าเข้าไปในเซลล์ได้แต่กลไกในเซลล์ทำงานไม่ได้เขาผ่านไม่ได้ก็เท่ากับน้ำตาลก็เลือดสูงและต้องทำให้สองอย่างนี้มันไปด้วยกันได้ตอนนี้เรากำลังทำงานวิจัยเรื่องนี้ค่อนข้างได้ผลก้าวหน้าทีเดียวครับที่มาเสริมให้ตอบทั้งเรื่องคือจริงๆเรารักษาเราทำเบาหวานได้พอดีพอสมควรแต่ในพวกแผลพวกอะไรนี้ดีมากบางคนดีไม่มากอย่างเงี้ยแต่พอเรากำลังเอาพืชสมุนไพรตัวนึงกำลังเข้ามามันมีแนวโน้มที่ดีมากการผลักน้ำตาลเข้าเซลล์ได้ดีมากโดยไม่เกี่ยวข้องกับอินซูลินโดยไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานสมองหรือตับซึ่ง วิจัยเบื้องต้นทดสอบว่าได้มีได้ดีมากเราก็ต้องทำวิจัยต่อนะครับซึ่งหลักการอย่างนี้มันเป็นหลักการธรรมชาติ ในทำนองเดียวกัน คนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูง การรักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบันทำยังไงจะหยุดให้ไอ้ส่วนที่ผลิตคอเลสเตอรอลผลิตได้น้อยลง ซึ่งมันเป็นการกลไกธรรมชาติร่างกายผลิตคอเลสเตอรอลเพื่อเอาไปใช้ แต่ไปบังคับมันให้หยุดคอเลสเตอรอลผลิตคอเลสเตอรอลน้อยลง มันเป็นการผิด แต่สิ่งที่เราอยากทำคือทำยังไงจะให้คอเลสเตอรอลที่มีอยู่ในกระแสเลือดเยอะๆถูกนำไปใช้ พอถูกนำไปใช้มันก็ลดของมันเองใช่ไหมครับ ประกอบประกอบกับการกินกันอยู่ที่เอาสิ่งที่ดีๆเข้าร่างกายไม่ใช่เอาสิ่ง ไขมันเลวเข้าไปเยอะสารพิษอันนั้นอิสระเยอะของปิ้งของย่างพวกนี้ล้วนแต่เป็นตัว ก่อเกิดปัญหาด้วยเหมือนกัน อย่างเรากินไขมันเทียมมันไม่ใช่อาหารนะมันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับสารพิษที่เกิดจาก เนื้อที่กินเนื้อเข้าไปร่างร่างกาย ชีวิต มนุษย์เนี่ย มีน้ำย่อยน้อยมากถ้าเทียบกับการกินเนื้องั้นถ้ากินเนื้อไปเยอะๆเนื้อที่ย่อยเสียเวลาย่อยนานก็เกิดบูดเกิดเน่าก็เกิดสารพิษมาเยอะทีนี้ต้องปรับมาปรับการการกินอาหารประกอบด้วยเพราะว่ายังไงก็ตามเราต้องพยายามลดพิษอันเกิดจากอาหารพิษจากกระบวนการที่ กินอาหารที่ไม่เหมาะสมกับสภาพตัวเองนะครับเข้าไปช่วยเสริม ดังนั้นจะเห็นชี้เห็นว่าตัวอย่างของการรักษาเรามุ่งเน้นกลไกธรรมชาติเราไม่มุ่งเน้นเอาเคมีเคมีไปบังคับให้มัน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 ไปเปลี่ยนไปไปไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่อาจจะช่วยในการได้ในเบื้องต้นนะครับ ความจริงเนี่ยเราเปิดถ้ามีภาครัฐหรือภาคเอกชนสนใจโดยเฉพาะกลุ่ม wellness กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มที่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่ฟื้นฟูผู้ป่วย นะครับหรือรักษาผู้ป่วยเราเราเปิดแต่ว่า เนื่องจากเราเคลมเป็นอาหารเสริม ทีนี้เวลาใช้ในระบบทางการแพทย์เขาต้องใช้ยาที่อยู่ในบัญชี ของทางโรงพยาบาลเท่านั้นนะเป็นทางเขาเรียกในโปรโตคอลเท่านั้น แต่ว่าโดยสิทธิของแพทย์แพทย์ก็สามารถที่จะเลือกเอาไปใช้ได้เนื่องจากมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็วัดผลได้ชัดเจนนะครับก็เราเราเปิดนะตอนนี้ก็มีหลายหลายที่เหมือนกันที่เราทำงานด้วยกันนะครับซึ่งเขาก็เห็นเห็นผลงานเราแล้วก็ก็เอาไปใช้ แต่ว่าจะให้แบบเข้าระบบเป็นทางการแพทย์แบบอย่างถูกต้องแบบมีเงื่อนไขของ กฎระเบียบทางการ ทางการแพทย์เนี่ยมันอาจจะตะวันตกกินยาแผนตะวันตก ซึ่งแผนตะวันตกเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบ เชิงเดี่ยว คำว่าเชิงเดี่ยวหมายความว่า มันถนัดที่ไปรักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อต้องใช้สารเดี่ยวเยอะๆไปเพื่อฆ่าเชื้อ แต่โรคสมมติโรคเรื้อรังเนี่ยมันไม่ใช่โรคที่เกิดจากการติดเชื้อ เรียกโรคระบบเป็นอย่างหนึ่งมันก็จะกระจายเป็นอย่างหนึ่งด้วยเกิดสารพิษเยอะในจุดหนึ่งก็จะทำให้เกิดต่อเนื่องน้ำตาลตรงนี้สูงก็จะเกิดโรคโน้นโรคนี้ตามมา ลามทั้งระบบอันนี้เขาเรียกโรคระบบเหตุเกิดจุดนี้ปัญหาจะไปโผล่จุดโน้น ลามไป นั้นหลักการที่เราทำอย่างนี้เขาเรียกหลักการองค์รวมรักษาองค์รวมหลักการฟื้นฟูหลักการผลิตเซลล์บำบัดนะครับ ก็มันมันก็เหมาะในเชิงทั้งป้องกันในเชิงการรักษานะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีคือต้องควรจะปรับวิถีชีวิตประกอบด้วยเพราะว่าถ้าวิถีชีวิตเรายังคงกินแบบพักผ่อนน้อยเครียดตลอดเวลาคิด negative ตลอดเวลากินอาหารที่ไม่ใช่อาหารอาหารที่ไม่ใช่อาหารของผมก็คือหน้าตาเหมือนอาหารแต่เป็นพิษต่อร่างกายเช่น เนยเนยเทียม ครีมบางอย่างที่เกิดจากอะไรนะที่ไม่ใช่อาหาร เรื่องอาหารที่ modify อาหารที่เปลี่ยนแปลงรูปไปแล้ว เนื้อที่ผ่านการแปรรูป ที่ปิ้งปิ้งปิ้งจนกระทั่งมันดำเป็นถ่านไปแล้วเนี่ยมันเลย มันถูกเผาจนไม่ใช่เป็นอาหารไปแล้ว พวกเหล่านี้เนี่ยแม้ว่ามันเคยเป็นอาหารแต่ว่าสภาพการแปรรูปมันทำให้สภาพมันไม่ใช่อาหารก็ล้วนจะเป็นของเสียล้วนจะเป็นสิ่งที่ก่อเกิดปัญหาทั้งสิ้นดังนั้นถ้าการรักษา มาร่วมกันสนใจร่วมกันแล้วก็ยินดีเต็มที่เราช่วยเต็มที่เราก็สามารถที่จะบอกว่าเออไปตรวจอะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้างแล้วก็วัดผลในเชิงการแพทย์ เอาแพทย์แผนปัจจุบันมาช่วยตรวจวินิจฉัยแล้วก็วัด จะใช้รูปแบบการรักษาของเราเข้าไปครับมันใช้ร่วมกับสมุนไพรก็ได้ดีเพราะว่าสมุนไพรหลายๆหลายๆตัวในบ้านเราโดยเฉพาะสมุนไพรสมุนไพรประเภทตำรับ มีผลค่อนข้างดีทีเดียวล่ะ แต่เราแต่แต่การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย กฎระเบียบของการที่จะนำสมุนไพรมาใช้มันใช้ไม่ได้ด้วยเหตุผลว่ายกตัวอย่างเช่น เรากำลังเอากติกาบาสเกตบอลไปใช้กับฟุตบอล ซึ่ง มันใช้กันไม่ได้ต้องมีกฎระเบียบคนละอย่าง นะครับเช่น สมุนไพรจะต้องมี ทำเป็นตำรับ แก้ตัวนี้ไอ้เกิดสารนี้อันนี้เอาไปแก้อันนี้เสริมตัวนี้ถูกไหมครับมันจะเป็นลักษณะนี้ แต่ยาแผนปัจจุบัน มันเอาสารตัวเดียวเข้าไป มันทำลักษณะอย่างนี้ไม่ได้อันนี้พอพอพอกำหนดว่าสมุนไพรจะต้องมีสารเท่าไรสารนี้เท่าไรสารบางอย่างมันไม่ต้องไม่ต้องมีจำนวนเยอะก็ได้สารนิดเดียวแต่กระตุ้นให้ตัวทำงานได้อย่างเงี้ยมันมันมันเป็นองค์รวมประกอบด้วยกันเพราะฉะนั้นใช้กฎระเบียบของแผนปัจจุบันยาแผนปัจจุบันที่ยาเป็นฝรั่งเป็นคนคิดเนี่ยมาใช้กับยาแผนไทยมันทำไม่ได้เพราะมันจะมีเงื่อนไขในเชิงปฏิบัติเอากติกาของบาสเกตบอลไปใช้กับฟุตบอลอย่างเงี้ยมันต้องเป็นคนละกติกาจะใช้ใช้ด้วยกันแต่ถ้าไม่คิดอะไรมากอะไรที่มันรักษาได้และปลอดภัยก็อย่าไปยึดถือกฎระเบียบนั้นเลยพิสูจน์ว่ามันปลอดภัยพิสูจน์มันรักษาได้จบแค่นี้พออย่าไปแบ่งว่ายาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณ หมอมีหน้าที่เลือกสิ่งที่ดีสุดกับคนป่วยก็ทำไปเลือกไป ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ครับทำจากโปรไบโอติกก็คือเซลล์ แล้วมันสามารถทำงานในเซลล์ของคนสัตว์ต่างๆได้ดีหมด เซลล์สิ่งมีชีวิตใช้ได้ดีหมดนะครับ คนเอเชียคนฝรั่งคนตะวันออกกลางใช้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันไปทำไปทำให้เซลล์คนเหล่านี้กลับมาทำงานตามปกติ ข้อที่มันจะนั่นก็คือโดสที่ต่างกันคนน้ำหนักน้อยก็ใช้โดสน้อยหน่อยคนน้ำหนักมากก็เพิ่มปริมาณหน่อย นะครับเช่นคนน้ำหนักหกสิบกิโลฝรั่งล่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลมันคงไม่ใช้ขนาดเดียวกันต้องเพิ่มอีกเท่าตัวหรืออาจจะเป็นเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นใช้ได้ ดีหมดนะครับคือไม่ไม่ใช่เฉพาะคนนะคือจริงๆข้อที่จริงที่ปรากฏก็คือเรามีชาวต่างชาติที่มารักมายักมารักษาในระบบการแพทย์ในในบ้านเรา แล้วจำนวนไม่น้อยก็มาใช้ตัวนี้ด้วยแล้วก็พิสูจน์ว่าฝรั่งกับยิ่งไม่เคยเรื่องนี้กับได้ผลได้ผลชาวตะวันออกกลางได้ผลค่อนข้างดีทีเดียวละเพียงแต่ว่าความไม่รู้จักมันทำให้ไม่เชื่อแต่คนเชื่อแล้วก็จะบอกต่อ ครับเรารู้จักแต่แพทย์แผนที่กำหนดโดยฝรั่งเราก็ไปเชื่อตามฝรั่งมาตลอดแต่ลืมนึกไปในวิธีการทำให้คนกลับมาเป็นปกติมันมีตั้งหลายรูปแบบบ้านเรามีระบบอะไรนะสมาธิก็มีมีระบบอะไรทุกหลายสารพัดรูปแบบครับ ที่ที่เพื่อจะช่วยคนมีชีวิตกลับมาเป็นปกติอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของว่าจะต้องเป็น ชาวชาติไหนแม้แต่หมาแมวสุนัขสิ่งมีชีวิตก็มีเซลล์เหมือนกัน สิ่งที่กินเข้าไปนี้เนี่ยก็คือกลับมาทำให้เซลล์เหล่านั้นกลับมาทำงานตามปกติกลไกเหมือนกันทุกอย่างสมมติอย่างถ้าเราบอกให้มันใช้กับหมาได้ไหมหมาผมก็เลี้ยงหมาหมาผมเคยแต่ก่อนเคยป่วยบ่อยก็รักษาได้โดยที่ว่าไม่ คือหมากลับเป็นหมาที่แข็งแรงหมาก็มีเบาหวานเหมือนกันหมาก็มีมะเร็งเหมือนกันหมาก็มีอาการแบบเดียวกับคนมันก็ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว ทีนี้นั้นจึงไม่ต้องกังวลเลยว่า มันใช้ได้เฉพาะคนไทยหรือคนที่เอเชียเท่านั้นคนต่างชาติที่ร่างกายแตกต่างกันก็เพียงแค่เพิ่มโดสให้มันเหมาะสมเท่านั้นเอง แล้วที่สำคัญควรจะปรับวิถีชีวิตด้วยเช่น การออกกำลังการกินการกินสำคัญการอยู่ ภาพจิตใจคนที่จิตใจดีจิตใจที่เป็นสมาธิจะรักษาง่ายกว่าคนที่คิด negative คนที่คิด negative ในสารพิษในร่างกายมันเยอะนะระบบต่างๆก็จะรวนไปหมดด้วยการทำงานของหนัก ฉะนั้นถ้าให้องค์รวมจริงๆคือต้องรักษาทั้งกายและใจการกินการอยู่ใจการพักผ่อนนอนหลับมันจะต้องควบคู่กันไปด้วยกัน สิ่งที่เรานำเสนอไม่ใช่สิ่งที่เรามี มันคือแค่ส่วนหนึ่งที่สำคัญส่วนหนึ่ง มันต้องปรับปัจจัยอื่นๆไปพร้อมๆกันก็เป็นเรื่องมีมีองค์ความรู้พวกนี้มีเยอะเพียงแต่จะทำหรือไม่ทำไม่เชื่อแต่ไม่อยากจะทำ เราอยากรักษาตัวเองให้ดีเราต้องปรับทุกๆเงื่อนไขเช่น เลือกอาหารหน่อย พักผ่อนให้เต็มที่หน่อย มีจิตใจที่อย่าเอาความทุกข์เข้าตัวเอง คือมีมีคือจิตเป็นกุศลน่ะนะคืออย่าหาความทุกข์เข้าตัวนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ แค่นี้ร่างกายมันก็อยู่ของมันได้ นะโดยโดย โดยไม่เจ็บไม่ปวดก็มีคนแบบนี้เยอะที่เขาเขาเข้าใจนะแต่ส่วนใหญ่นะกิเลสมันนำมันก็คือเห็นอะไรมาจูงไปมันก็มันก็มันเป็น คนก็เป็นอ่ะเห็นอะไรอร่อยบอกอยากกินอร่อยอยากกินอยากทำเดี๋ยวนึกแบบเรื่องเฮฮานอนดึกหน่อย หรือแล้วบางทีบ้าทำงานเครียดมากไปหรือบางทีเห็นใครมายุแย่เนี่ยอารมณ์โกรธอารมณ์โมโห ล้วนจะเป็นปัจจัยทั้งนั้นนะครับงั้นถ้าคนจะอยากมีอะไรจริงต้องรักษาปัจจัย